สวัสดี
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก ยินดีนำเสนอพะโล้เต้าหู้เห็ดมังสวิรัติค่ะ มีส่วนประกอบและเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
สำหรับส่วนประกอบของพะโล้ในวันนี้นะคะก็จะมี เต้าหู้แข็งนะคะทอดให้เรียบร้อยนะคะประมาณ3แผ่น และก็จะมีเห็ดนางฟ้า1ขีดค่ะ เห็ดฟางนะคะ1ขีดและก็ จะมีเห็ดหอมนะคะประมาณ 7-8 หัวนะคะนอกจากนั้นก็จะมี รากผักชีนะคะรากผักชี กระเทียม3หัวนะคะรากผักชีและก็พริกไทยค่ะอันนี้ฮะนำมาตำรวมกันนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยตำมารวมกันให้เรียบร้อยนะคะมีเกลือนะคะน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วขาวและ ผงพะโล้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย เราก็นำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยนะคะเอามาผัดให้หอมก่อน ให้มันเป็นสีเข้มๆจนสุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นี่ค่ะ ความหวานของน้ำตาลนี่แล้วแต่ชอบนะคะค่ะเราต้องเคี่ยวให้มันออกสีนวลๆสีเข้มๆ ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่เห็ดหอมหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะก็ใส่ เห็ดนางฟ้าค่ะใส่ผัดรวมกันเลย ต่อไปก็เป็น เห็ดฟางค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ต่อไปแล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดปุ๊บเนี่ยเราก็เตรียม เครื่องนะคะเต้าหู้ที่เราผัดเรียบร้อยเนี่ยค่ะใส่ลงไปในน้ำได้เลยแล้วเราก็เคี่ยว ให้มันสุกอีกรอบหนึ่งอันนี้เราต่อไปแล้วก็ เกลือเนี่ยเราใส่ไปได้เลยนะคะแล้วเราก็ชิม แล้วก็เมื่อเราใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่ผงพะโล้นะคะ โรยไป หรือว่าท่านจะเอานำผงพะโล้เนี่ยไปผัดในรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็ได้ค่ะ นะคะแล้วแต่ชอบนี่โรยไปแล้วเราก็ชิมรสนะคะ พอเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะตักขึ้นมาใส่จานใส่ถ้วยรับประทานได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพะโล้เต้าหู้เห็ด มังสวิรัตินะคะ เต้าหู้กับเห็ดนอกจากมีคุณค่าทางโภชนาการแล้วมีโปรตีนสูงเครื่องปรุงของพะโล้นะคะจะเป็นโป๊ยกั๊กอบเชยลูกผักชีลูกกระวานนะคะจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของพลังลมปราณนะคะเสริมพลังหยางทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ในระบบทางเดินอาหาร วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ